สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ และต้อนรับ ชาวส่องนะคะ ที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่สองไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่าง นะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ บางคนอยู่ไกลกันมากๆเลยนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลอยู่ต่างประเทศ คนละซีกโลกเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากนะคะ แล้วเกิดอุปสรรคที่จะติดต่อสื่อสาร หรือแม้แต่กระทั่งใช้เวลาร่วมกันนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไปเนาะ 2ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่ พอมีโอกาสใหม่ๆแทรกเข้ามา มีคนอื่นแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ ก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รอนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งรอมานาน รอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ รอที่จะ แต่งงาน รอที่จะมีอนาคตร่วมกันนู่นนี่นั่นนะคะ คือ คำมั่นสัญญาหรือแผนที่วางในอนาคตนะคะมันไม่เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะรอมานานแล้วนะคะเลยทำให้รู้สึกว่า ไม่รออีกต่อไปแล้วนะคะประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในหัวข้อ2คนรักเก่านะคะและเป็นสาเหตุเบื้องต้นนะคะที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ The High Priestess ค่ะ Devil นะคะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางเนาะอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการโยกย้ายที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหรือบางคนนะคะ ยังมีการติดต่อกับคนเก่าๆ ติดต่อด้วยพันธะภาระที่ผูกพันกันและกันไว้นะคะคือมันเป็นธุระถ้าไม่ใช่ธุระหรือไม่จำเป็นจริงๆก็คงจะไม่ติดต่อกันนะคะแต่ในช่วงมกราคมนี้ก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาหรือว่าเคลียร์ธุระซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกค่ะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกันคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่6ดาบชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองเนาะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกนะคะมีชาววันจันทร์มีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้คุณยังคิดถึงเขาค่ะด้วยพลังงานของไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะคุณอยากจะสื่อสารอยากจะพูดคุยนะคะแต่คุณก็รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะพูดคุยหรือว่าสื่อสารยังไงปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่คาราคาซังอยู่มันก็คงไม่ได้ถูกแก้ไขลงไปแล้วนะคะบางคนอาจจะลดสถานะลงมานะคะกลายเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกหรือว่ากลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกลายเป็น partner ธุรกิจที่ดีแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งมันยังจะต้องลงเรือลำเดียวกันอยู่นะคะเนาะคุณก็เลยรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะถอยสถานะกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันแต่ ก็ยังมีความปรารถนาดีให้อยู่นะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่8ถ้วยค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคนรักเก่าที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันศุกร์แล้วก็มีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภด้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาค่อนข้างที่จะ เป็นห่วง นะคะมันรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆระหว่างคุณกับเขายังหลงเหลือความปรารถนาดีให้แก่กันและกันอยู่นะคะดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมีกำแพงแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนซึ่ง มันอาจจะไม่ได้กลับมาเติมเต็มกันและกันได้อีกแล้วอะค่ะแต่ก็ยังมีความปรารถนาดีให้แก่กัน นะคะเขายังหวังดีกับคุณอยู่นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ค่ะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่8เหรียญค่ะ เป็นไพ่9ดาบนะคะ2ดาบค่ะ และเป็นไพ่4ถ้วยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์กับคุณและคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันคงจะไม่ได้รับการตอบรับมากไปกว่าที่เป็นอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะบางคนมีกิจการมีงานมีความรับผิดชอบร่วมกันก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปนะคะแต่ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้คงไม่ได้วนเวียนกลับเข้ามาอีกแล้วแหละเพราะว่าปัญหา มันยากเกินที่จะแก้ไขแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเดินไพ่2ถ้วยค่ะ เป็นไพ่9ไม้เท้า ไพ่8ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ ควีนถือดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าตามหน้าไพ่คำแนะนำนะคะ บอกว่า ถ้าหากว่ามันไม่ได้แยกจากกันแบบ ใจร้าย ต่อกันมากจนเกินไปนึกออกปะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น การที่ถอยออกมากลายเป็นคนที่ ปรารถนาดีต่อกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะ ต่างคนต่างมีชีวิตใหม่ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเองได้ดีนะคะ แบบนี้ก็ดีกลายเป็นเพื่อนกันก็ดีนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ เป็นเพื่อนกับคนรักเก่าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ยาวนานนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่ได้นะคะ ก็ ไพ่บอกว่าให้กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าวนเวียนกลับเข้าไปอีก เพราะว่าไม่สัมผัสได้ถึงพลังงานของปัญหาที่คาราคาซัง ถึงแม้ว่าจะกลับไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ